อุ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นมเปรี้ยวน่ารักแม่นมเปรี้ยวน่ารักจะไปขนหิน ไปทำงานหินช่วยเพื่อนนะคะ นี่ขนหินไปใส่ทางเดินเข้างานนะคะ ว้าวงานหินงานหินรอบค่ำ
คนไปไหนนี่
ไปใส่ทางเดินเข้างาน
มา อ๋อ
เข้าข้างในก่อนเด้อ
รอรถบรรทุกค่ะ
รถเรามีแค่2 คัน
อืม
โอ้มันเป็นศาลานี่แหละครับก็บ่เหลือแล้วครับ ศาลานี่แล้วก็เหมิด มาหอดพวกกลางเราหอดศาลานี่แล้วก็เหมิด
หินกันนะคะเราจะขนหินนะคะไป
จะ
นี่ไง ใช่ นั่นต้อง
เดี๋ยวแค่ของคิดก่อน
มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะมาแล้วมาตักเลย
ไปไกลๆเลยครับพวกคุณเด้อ
ไม่เห็นนะ
ขนหินกันนะคะ
ยายสมอนไปเกียร์ที่นู้นเลย จ้ะพี่แดงขอหน่อย
ขอหน่อย ทำยังไงวะเนี่ยเอาไปหน่อยเอายังไงอะ ไม่เอาหมดอะ
เอาไประวังจะจับกล้องนะ ยังไม่ได้อยู่ด้วย
นี่ เขาบอกว่าต้องหิ้วสองคู่ ถ้าหิ้วคู่เดียวมันจะใหญ่ข้างหนึ่งเดี๋ยวคุณหิ้วข้างขวาเออคุณหิ้วข้างซ้ายเดี๋ยวมาคุณต้องหิ้วข้างขวา
มดลูกเคลื่อน ผู้หญิงเขามีมดลูก
เหรอ
เดี๋ยวไปไหนนะเจ้า
เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
พอแล้วสงสารเสือ
พี่เบ้พอแล้ว
พยายามให้มันหนักหน้าไว้
กลัวมาเอง
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวดูเสือหน่อย
ของไปสลาบ่ เป็นของไปครัว
เอารถเข็นไปทางไหนเนาะ
เดี๋ยวมาเอาไปค่ะ เอาหินไปใส่ทางเดินนะคะ ทางเดินเข้างาน ฉลององค์ปู่ปริจิตร <laughs> จากซุ้มไปแล้วก็จะมีทางเดินเนาะ ตรงนี้นะคะ จุดเช็คอินเลยนะคะโอ้โหถ่ายรูปคงจะสวยน่าดูเลย นี่นะคะ <laughs> สวยมากสวยมาก นี่กลายเป็นจุดเช็คอินไปเลยนะคะสวยสวยสวย
โอ้ย มีการบังคับการเดินดิ โอ้โห
เดินได้ทีละสองคน
พี่เพื่อน สงสัยจะผอมก็คราวนี้แหละ
มีวันเหรอ
ไม่หยุดตาย
นี่ยายกำลังเกลี่ยบริเวณที่แฉะๆอยู่เนาะ
จ้า
นี่มันแฉะจากน้ำสปริงเกอร์ลงมา
ใช่ค่ะน้ำมันไหลลง
อ่าฮะ ใส่ไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวไปเอามาอีกนะคะ
สงสัยมันเลยอีกที่จะนะ นี่นะคะยายฮันนี่ ดูคลิปกันนะก่อน
สวยค่ะ ยายอย่าลืมโทรไปเพิ่มเด้อ เพิ่มหนูเด้อ
เอามาสองของขวัญเอาไปอันเดียว
ตอนนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ FC นะคะ แมนแมนมีภาพมันจะงามเนาะ ป้าแตนก็มาช่วยนะคะ
อาจารย์ปรับแสง
คนเขาออกใจโค้งๆไว้ไหม โอ้
เขาจะเอาไปตา
ให้มันน่าจะกุ้งฮอตต้นใหม่ไว้แน่ไม่ง่ายไปไม่ใช่หรอ
พูดแล้วไป
แม่นบอก ไปท่านค่ะ
ทำอะไรกันสนุกจัง
ถ้ายายสมอน เกียร์เก่งมากยาย
ถ้ามันได้คาดเร็วกว่านี้นะหนู
อืม นึกว่าเศร้าแล้วเห็นมิดซีรีบาทหนึ่ง
หาโทรศัพท์อยู่
อืม
หมอนปลดออกจากขาแล้วก็
ค่ะ
มาว่างไว้เป็นแกนนะ
อืม เราก็จะมองไม่เห็น ที่เรา สะหินนะคะก็ฟังเสียงสะหินไปแล้วกันนะคะชมองค์ปู่ไปด้วยเด้อค่ะ เสียงนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยวไม่ได้เอามาด้วย เปรี้ยวปลูกไว้ทางเข้า ซอยนะ ชั่วโมงปูไปแล้วก็ฟังเสียงเกี่ยหินนะคะ ช่วงรอรถหินนะคะเรามาชมผู้ชายรดน้ำต้นไม้ นี่ค่ะเมื่อวานเรารดเนาะ วันนี้มีคนรดช่วยกันนะคะช่วยกัน ไฟจากเศียรองค์ปู่นะคะ นี่กำลังทำเศียรองค์ปู่อยู่ ลงสีรองพื้นแล้วนะคะ วันนี้ เมื่อวานลงสีรองพื้นสีขาว วันนี้ลงสีรองพื้นสีเหลืองนะคะ ป่าดอกไม้เต็มไปเลย เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ยจอดรถไปที่นี่นะคะนมเปรี้ยวรอแม่อยู่ตรงนี้ ขาวอยู่ไหน ขาวไปไหนขาว รอแม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่มานะลูกนะ คนเก่ง เปรี้ยวเก่งหมาเปรี้ยวเก่งหมาเปรี้ยวเก่งครับแม่ครับหมาเปรี้ยวเก่งครับ รอแม่ไหวครับ กินน้ำที่นี่นะลูกนะ ไหนกินน้ำที่แม่เอาไว้ให้หน่อยโอ้เดี๋ยวแม่มาเยี่ยมเรื่อยๆลูกเล่นอยู่นี่แหละ เล่นอยู่นี่แหละลูกคนเก่งหมาเปรี้ยวเก่งครับหมาเปรี้ยวเก่งครับแม่ครับ กลับไปช่วยงานเพื่อนก่อนนะคะ สามัคคีคือพลัง
มาแล้ว
มามามา
มาแล้วมาช่วยเร็ว
จ้า มันหนักมากใช่ไหม
ซอยแน่ซอยคอยแน่ เอาให้โน่นหันด้วย
ไหน
มันต้องหนักหน้าเนาะ ความจริงแล้วมันต้องหนักหน้า
ไปเอาของพี่หนูนาหันด้วย
ไหนอยู่ไหน
นี่ อ่ะจอดก่อนจอดก่อนเหนื่อย
พี่ แดงบอกอยู่ว่ามันต้องหนักหลังเอ้ยมันต้องหนักหน้า
อ่ะ
100ท่านอยู่ช่องเสือพาไปอยู่ช่องยายอยู่
มาทีนี้
3,000 ท่านนะคะ
ระหว่างพักเหนื่อยเราทำยังไงกันมา
ฮะ
ระหว่างพักเหนื่อย
อ่ะ
ระหว่างพักเหนื่อยนะฮะ
โอเค
พี่หนูนาก็อยู่ฝั่งนู้น
100 ท่าน
นะฮะระหว่างพักเหนื่อยนะฮะ
6,000ท่านอยู่กับสมอนชาแน
เย
เป็นหัว้ใจหรือเปล่าไม่รู้
ลนะคะ ฮะ
ระหว่างพักเหนื่อยนะฮะ
เดี๋ยว โอ้กดภาพนิ่งไม่ได้
<laughs> ไฮไลท์ให้ยัง
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวก็มันจะย้อนหลังหรือเปล่ายายไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร
มีเหลือด้วยย้อนหลัง
อ่ะนะครับ
มีค่ะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะเดินต่อนะฮะเดินทางต่อนะฮะ
ถูกต้องหรือถูกไม่ถูกต้อง
อ๋อพี่หนูนารู้แล้วต้องดันข้างหลัง
ให้พี่ดันข้างหลังใช่ไหม
ใช่ใช่เสือจะเป็นคนดึงถูกแล้ว
ไม่รู้ว่ามันหนักหน้าหรือหนักหลัง
มันจะมีคนดึงดันนี่อย่างนี้แหละโอเค
ไม่ต้องตามนะ
นี่แหละ
อือฮึ
FC เราตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่เสือจะไป ขนหินนะฮะ FC เราตรงนี้นะครับผม
แล้วก็มาทำเหมือนเมื่อกี้อีกนะ
ฮะ
มาทำเมื่อกี้ยายยังไม่ได้
ทำแบบเมื่อกี้ยายมาทำกับหนูไหม
ก็ยาย
ยายมาทำกับหนูเร็ว
เดี๋ยวโอเค อ๋อต้องนุ่งชุดนั้นสิชุดที่ถอดออก
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับพี่เสือไปขนหินก่อนนะครับ
ถึงไหม
ไม่สวยของยายสมอนอ่ะ
เอา
โค้งมือไม่โค้ง
ของยัง
จดกัน
ให้อยู่ตำแหน่งกลางกระหม่อมพอดี
เดี๋ยวมายายอย่ามาหาหนู
นั่นแหละได้อยู่โอเค
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ถึงหัวใจก็
เป็นคลิปน่ารักน่ารักของพวกเราเองโอ้โห ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็รอ
โอ้เราทำหัวใจนะคะเมื่อกี้
คนไปอยู่นะคะ FC นะคะ